ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Bas Channel หรือ Bas Channel นั่นเองนะ วันนี้ก็มาอยู่กันกับในเกม Roblox นั่นเองนะครับ ใน part ที่ 1 นะ คลิปแรกนะครับ นี่มาแล้วเกม Roblox คลิปแรกมาแล้วนะครับนะ นี่หลังจากที่ผมลงคลิป Free Fire ไป 50 กว่าคลิปเลยนะครับนะ ก็เปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับ มาดูเกม Roblox กันบ้างนะ นี่เป็นคลิปแรกเลย ประเดิมกันด้วยแมปสงกรานต์กันเลยนะครับผมนะ นี่วันนี้วันที่ 9 เมษายนกันแล้วนะครับ วันที่ผมลงคลิปเนี่ยวันที่ 9 เมษายนกันแล้วนะ วันที่ 9 แล้วนะครับ ก็ใกล้จะสงกรานต์กันแล้วนะ ก็ไปเล่นกันที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะครับ แต่อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมพาทัวร์เลยว่ามันมีอะไรบ้างนะ สนุกนะ บอกเลยว่าแบบนี้สนุกมากนะ ลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับ สนุกมากนะ ก็มันจะมีเพลงฮิตด้วยนะ เพลงฮิตในช่วงนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เปิดเสียงเกมนะครับ อาจจะแบบเปิดเสียงดังไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีเพลงฮิตนะ เพลงฮิตในช่วงนี้ มันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ คลิปมันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะ ก็เลยอาจจะเปิดเสียงดังไม่ได้นะครับ อาจจะเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะเปิดเบาเบามากๆนะครับ ท่านผู้ชมก็ไม่ได้ยินหรอกนะ <laughs> ท่านผู้ชมก็ไม่ได้ยินหรอกนะ ก็ไม่เป็นไรก็ขออนุญาตปิดเสียงเกมนะครับ เป็นแบบเสียงแบบเบานิดนึงนะ เพราะว่าเบามากเลยแหละนะครับ <laughs> เบามากเลยแหละนะ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ขออนุญาตเบาเสียงเกมนะครับนะ ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวดูภาพไปแล้วกันเนาะนะครับ ดูที่ผมพาทัวร์ไปแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ แล้วก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับ เพราะว่าสนุกมากๆนะครับ สนุกมากๆนะนี่ตอนนี้ผมก็มายืนข้างรถดูดซ่วม เอ้ย ข้างรถฉีดน้ำนะครับนะ <laughs> มายืนข้างรถฉีดน้ำนะครับ นี่รถฉีดน้ำสีฟ้าเลยนะ นี่ นี่มีคนไป ยืนเต้นกันบนรถฉีดน้ำด้วยบนถังรถฉีดน้ำนะ นี่ ก็มีคนผู้เล่นเข้ามาเล่นกันเยอะแยะเลยนะครับก็มีแป้งด้วยนะนี่ตรงนี้มีแป้ง ถังแป้งสีเหลืองนะครับนี่ แล้วก็หยิบมาได้นะเอาไปปะแป้งสาวๆได้นะครับนะ นี่ อันนี้ก็นี่เป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับนี่ถ้าเจอ พระสงฆ์นะให้เอาข้าวสารอาหารแห้งไปทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ได้นี่ <laughs> ก็ ลองมาเล่นกันดูนะ นี่พระสงฆ์นี่เจอเลยนะพระสงฆ์ <laughs> นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ปืนฉีดน้ำนี่แล้วก็เป็นขันน้ำนะครับนี่ ผมเอาขันน้ำแล้วกัน ปืนฉีดน้ำนี่เอาไม่ได้มันเต็มแล้ว3ช่องนะ ก็ ผมเลือกขันน้ำแล้วกันนะนี่ขันน้ำ จึ๊บ นี่ขันน้ำเอามา สาดสาวเลยนี่สาดใส่สาวเลยนะครับ <laughs> เราก็สามารถเลือกตัวละครได้นะครับนี่ สามารถเปลี่ยนตัวละครเป็นชุดอื่นได้นะ ผมเลือกเป็นชุดนี้แล้วกันนี่ชุดลายดอกนะครับนี่สงกรานต์ต้องใส่ชุดลายดอกนะนี่ สงกรานต์ต้องใส่ชุดลายดอกนะครับ นี่ ชึบเอาขันน้ำมา แล้วก็ไปเอาแป้ง นะ นี่ ขออนุญาตปะแป้งสาวได้ไหม ขออนุญาตปะแป้ง ขออนุญาตปะแป้ง <laughs> ขออนุญาตปะแป้ง แล้วก็นี่ใช้ขันนั้นใช้ขันตักน้ำนะครับนี่ แล้วก็กด ตักน้ำไปนะครับแล้วก็ นี่ สาดใส่สาวคนนี้แล้วกัน สาดเลยนี่สาดไปเลยนะครับนะนี่ สนุกมากๆนะครับสำหรับแบบนี้นะ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับบริเวณนี้เนี่ยมันจะมีเพลงด้วยนะครับนะ ซึ่งผมก็จะเปิดดังไม่ได้นะครับ <laughs> นะ เอาละเรานี่มาดูโซนอื่นกันบ้างนี่ ตรงนี้ก็เป็นถังตักน้ำนะก็จะมีเป็นระยะเลยนะสามารถมาตักใช้ขัน มาตักน้ำได้ส่วนปืนฉีดน้ำก็ ปืนฉีดน้ำมันเอาไม่ได้มันเต็มแล้วนะ ก็ ปืนฉีดน้ำเนี่ยมันก็จะกดฉีดน้ำได้นะครับนะ เดี๋ยวสาดสายสาวทีนึง คนนี้แหละ เดี๋ยว นี่เอาคนนี้แหละ เอาคนนี้แหละ สาดไปเลยครับ <laughs> เอ้ยโดนสาด <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับนี่ มากดรับ quest ได้นะ รับ quest เอาปืนท่อ PVC นะโหปืนท่อ PVC เลย สุดยอดตรงนี้ก็จะมีนี่เป็นถังอีกถังหนึ่งนะมีเป็นระยะเลยนะครับนี่ แล้วก็ จะมีเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านที่พัก มั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย โอ้ร้านอาหารเนาะ นี่นั่งได้ด้วยนะร้านอาหาร นี่อันนี้ก็จะถือลูกโป่งได้นะผมเป็นลูกโป่งสีเหลือง นี่ปืนท่อ PVC เห็นไหมที่เขาถืออยู่เห็นไหมเมื่อกี้นะครับ นี่เห็นไหมสีฟ้าๆเนี่ยท่อปืนท่อ PVC โอ้โหเอาท่อ PVC มาทำเป็นปืนฉีดน้ำเลยโอ้โห สุดยอดนะครับนะ นี่อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับนี่ สุดยอดอยู่นะสนุกอยู่นะอันเนี้ย สนุกอยู่นะครับนะ นี่แบบนี้ เป็นร้านอาหารแหละอันนี้ นี่ แล้วก็ มาตรงนี้ต่อเลยนี่โซนน้ำพุนะนี่ มานั่งได้นี่มานั่งกันได้นะครับโซนน้ำพุนะน้ำพุโอ้น้ำพุนะครับเอาน้ำพุก็พอไม่ต้องน้ำพุหรอก พลุเป็นแบบ เป็นน้ำพุนะไม่ใช่พุที่จุดขึ้นฟ้านะไม่ใช่นะ เป็นน้ำพุนะครับนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน อะไรเนี่ย นี่มีแป้งด้วยเหมือนกันมีแป้งเหมือนตรงนู้นเลยนะครับเราก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซนนั่งเล่นนะนี่ โซนนั่งเล่นเป็นโซน ร้านที่เปิดเพลงเขาเปิดเพลงกันเขาชอบเปิดเพลงกัน นี่เป็นร้านที่เขาชอบเปิดเพลงกันนี่มานั่งกันได้นี่ มานั่งได้นะครับนี่ นั่งได้ทุกอันเลยนะนั่งได้ทุกเก้าอี้นั่งได้ทุกมุมเลยนะครับมา สามารถมาดูกันได้นะครับสำหรับแบบนี้นี่ นั่งชิลเป็นร้านนั่งชิลนะนี่ เหมือนเป็นร้านนั่งชิลนะครับนี่ เฮ้ยเข้าไปข้างในได้ด้วยโอ้ผมยังไม่เคยเข้ามาเลยนะเนี่ย โห ผมยังไม่เคยเข้ามาเลยนะเนี่ยคือผมเคยเล่นแล้วแหละ ผมลองมาเล่นวันนี้วันแรกเลยเนี่ยที่ผมลองมาเล่นแล้วก็ ถ่ายแบบถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะ แต่ยังไม่เคยลองเข้ามาเลย นะเพิ่งลองเข้ามาก็พร้อมคลิปท่านผู้ชมนี่แหละนะนี่ นี่มีโซนร้องเพลงด้วยนะเรามาร้องเพลงกันเถอะ เมลอนไม่เอา <laughs> พอละ <laughs> ไม่เอาไม่เอาเราจะหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับเราไม่เอานะ นี่มาตีกลองกันนะ <laughs> เอาจริงๆนะผมเป็นคนชอบกลองนะครับเป็นคนชอบกลองมากๆ นี่เขาทำมาดีนะแบบนี้ ขอเหล้าสักหนึ่งขวดได้ไหม <laughs> ขอเหล้าสักหนึ่งขวด นะ เราจะกินกันให้เมาไปเลยนะกินกันให้เมาไปเลยนะครับ หยอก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  ไม่ดีไม่ดีนะ ถ้ากินเมาไม่ขับนะครับเมาไม่ขับนะ เมาไม่ขับดีที่สุดนะครับ ถ้าไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนนะครับแล้วแบบ เกิดไปดื่มไปกินอะไรแบบนี้ดื่มได้กินได้นะครับแต่อย่าเยอะแล้วก็ เมาไม่ขับนะครับสงกรานต์นี้นะ มีป๊อปคอร์นด้วยตรงนี้ โอ้40ยังเจ๋ว <laughs> โอ้มีแก้วจิบน้ำเปล่าน้ำส้ม โอ้ โห มีฮะ ดาโซโอ้โห น้ำแข็งโอ้ แสงสี นี่ สุดยอดเลยนะครับนี่ ทำมาแบบสุดยอดมากในนี้ก็มีขันใช้ขันตักน้ำได้นะ นี่ มานั่งควบคุมเครื่องเสียงไฟแสงสีเสียงกันได้นะ ในนี้ก็จะมีแป้งเหมือนเดิมนะมีแป้งด้วยมีขันน้ำเหมือนเดิมนะนี่ ก็ สุดยอดเลยผมชอบเลยแบบนี้สุดยอด สุดยอดเลยผมแบบให้เลยแหละให้แบบสนุกกันเลยนะนี่แบบประเดิมคลิปแรกก็แบบแมปสนุกแล้วอะนะแมปสนุกกันแล้วนะครับ มีเพื่อนบอกเพื่อนนะครับนี่บอกเลยให้มาแบบ มาเล่นแบบนี้กันนะนี่มีโซนดีเจด้วยนะตืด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 นะตืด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  โซนดีเจให้มาแบบ เพลงตืดตืดกันด้วยนะแหมเพลงแดนเพลงแดนนะ โหมีคลิกเสื้อใส่ฟรีด้วยใส่ฟรีนะ โหก็มีอะไรอีกเนี่ย โห แล้ว ทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหมทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหม <laughs> ไม่น่าเห็นเนาะ <laughs> โอเคไม่น่าเห็น ข้างบนนี้เป็น โอเค โหจ่ายยาด้วยโอ้โหน่าจะเป็นโรงพยาบาลนะไม่ใช่หอพัก เป็นโรงพยาบาลนะเป็นโรงพยาบาล ดูแล้วน่าจะเป็นโรงพยาบาลแหละนะ นี่ ตรงนี้ก็ ที่บอกไปตอนแรกนะครับเป็นที่มาทำ quest รับท่อ PVC นะผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันก็ ลองมารับกันดูนะลองมาทำกันดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ท่อ PVC นะ นี่ มีสาวหาคนคุยด้วย ขออนุญาตสาดน้ำสาวได้ไหม ขออนุญาตสาดน้ำสาว เดี๋ยว ขอสาดน้ำสาวอีกรอบนึงก่อนจะปิดคลิปก่อนจะไป ขออนุญาตสาดน้ำสาว สาดไปเลย <laughs> สาดไปเลยครับ นี่ เป็นไงสาวเดี๋ยวบอกเขาก่อนทำคลิป อันนี้ก็เป็นสาวนะครับนี่ บอกเขาไปแล้วว่าผมทำคลิปนะนี่มาทำคลิปรีวิวแมปนะนี่อันนี้บอกเขาไปแล้ว ก็ นะเดี๋ยวก็ เคไปเลยเดี๋ยวไปด้วยนะนี่ มาตามมาเลยตามมาเลยนะนี่ มาได้ออกคลิปกันทุกคนได้ออกคลิปกันทุกคนเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นเรือนะครับนี่เป็นเรือมีตรงนู้นด้วย ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้ เป็นร้านเหรอ สามารถมานั่งได้นะครับนี่ มีทางเข้าร้านด้วยตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับนี่เป็นโบสถ์ นำดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้สักการะพระพุทธรูป เพื่อเซียมซีดูดวงเรื่องความรักโอ้โหดูดวงเรื่องความรักด้วยนะ โอ้ <laughs> อันนี้ทิ้งได้ไหมเนี่ย มันเต็มอ่ะ ช่องมันเต็มเดี๋ยวบอกเขาแป๊บหนึ่ง ช่องมันเต็มผมถือดอกไม้ไม่ได้นะ <laughs> ช่องมันเต็ม <laughs> ช่องมันเต็มถือดอกไม้ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะก็เข้ามาดูแล้วกันมาแบบ ไหว้พระนี่ไหว้ แบบนี้เลยนะ <laughs> โอเค นี่ ช่องมันเต็มนะเอาแบบมันมีทั้งขันสาดน้ำแล้วก็มี ป่องแป้งนะนี่ มันไหว้พระไม่ได้ช่องมันเต็ม <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ ไหว้แบบนี้ก็ได้นะไหว้แบบดิจิตอลไหว้แบบดิจิตอลเลยนะไหว้แบบ <laughs> แบบออนไลน์ดิจิตอลนะ เกิดวันอะไร เดี๋ยวบอกเขากัน นี่ วันเสาร์นะเขาถามว่าเกิดวันอะไรวันเสาร์นี่ เอ้า เหมือนกันเลยเหรอเฮ้ย โหเหมือนกันเลย สุดยอด เดี๋ยว <laughs> ทำบุญวันเสาร์ นี่ โอเค นี่ตรงนี้เหรียญทำบุญได้จากการนำดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระ ไปไหว้สักการะพระพุทธรูปนะครับก็ไปไหว้ในโบสถ์นะก็ นำเงินเนี่ยนำเหรียญเนี่ย มาทำบุญตรงนี้กันได้นะครับนี่ ทำบุญในเกมนะอันนี้ทำบุญในเกมก็ <laughs> โอเคน่าจะโอเคอยู่นะ <laughs> ทำบุญในเกม <laughs> ก็มีหลายโซนเลยนะครับนู่นทั้ง โซนนู้นนะทั้งโซนโอ้โหมีหลายโซนเลย นะครับนะ ก็เดี๋ยวจะพาดูให้หมดละกันนะครับ ก็ถามไปหน่อยต่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตอบเขาแป๊บ ก็ เดี๋ยวเรา ว่ายมาดูโซนนี้ละกันนะนี่เราลองว่ายมาดูโซนนี้นะนี่เป็นแบบ เราก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าเป็นโซนอะไรนะอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ มาดูกันนะครับเป็นโซนอะไร อะไรครับเนี่ย โอ้ โซนอะไรครับ ผมเพิ่งเข้ามาพร้อมท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้โซนอะไรครับเนี่ยโอ้ โซนอะไรครับเนี่ยอันนี้ยังก็ไม่แน่ใจอ่ะ คืออะไร ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าคืออะไรฮะ เดี๋ยวตอบเขากัน <laughs> โอเคนะครับเขาบอกมาแล้วนะว่าเป็นโซนธนาคารนะครับนี่เป็นโซนธนาคาร นะตรงนี้แล้วก็เหลือตรงนู้นนะครับยังไม่ได้ไปนะ เหลืออีกที่หนึ่งนะเดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกันนะครับ ตรงตัดมาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ที่ผมบอกไปตอนแรกว่ายังไม่แน่ใจว่าคืออะไรไป เราไปดูกันนะครับว่าคืออะไรนะครับตรงนี้โซนตรงนี้นะ นี่ เป็นบ้านพักหรือเปล่าหรือเป็นอะไร เอาติด <laughs> เอาติด สรุปอย่าบอกนะว่าของ แต่งฉากใช่ไหม เดี๋ยวเป็นของแต่งฉากใช่ไหม น่าจะเป็นของแต่งฉากนะมันเข้าไม่ได้ <laughs> มันเข้าไม่ได้เป็นของแต่งฉากนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับเป็นของแต่งฉากนะครับนะ เฮ้ยตรงนู้นมีสถานีตำรวจด้วยนะตรงนู้นมีสถานีตำรวจด้วยนะครับ ตรงนู้นนะ เฮ้ยตรงนี้มีโซนเสื้อผ้าด้วยนี่โซนเสื้อผ้าสุดยอดเลย ตรงนู้นก็เป็น โห ไปสมัครตำรวจโอ้สุดยอด อันนี้อะไรเนี่ย เป็นร้านอีกแล้ว โอ้ร้านอะไร ร้านน้ำเหรอ น่าจะร้านน้ำร้านกาแฟร้านนั่งดื่มอะไรพวกนี้นะครับนะ ก็ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยนะครับก็ เดี๋ยวหาที่ปิดคลิปก็ตรงปืนฉีดน้ำนี่แหละนะครับนะตรงที่ปิดคลิปนะครับนะ มาเดี๋ยวเราปิดคลิปกันนะครับไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดนะ เดี๋ยว เรียก FC มาปิดคลิปก่อน <laughs> เดี๋ยวผมเรียก FC มาปิดคลิปก่อนมา โอเคนะครับก็แบบสำหรับแบบนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นคนที่อยู่ในคลิปนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมปิดคลิปด้วยกันนะครับในวันนี้นะก็นี่ทั้ง4คนนี้เลยนะครับก็ นี่มาอยู่กันในคลิป ทุกคนเลยนะครับได้อยู่ในคลิปกันทุกคนเลยนะก็4คนนี้นะครับที่ อยู่ในคลิปนะก็มาร่วมรีวิวกันด้วยนะครับในแบบนี้นะน่ารักมากนะครับน่ารักกันทุกคนเลยนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับก็สงกรานต์นี้นะครับขอให้เล่นน้ำกันให้สนุกนะครับก็ เล่นน้ำกันให้สนุก แล้วก็ เมาไม่ขับนะครับเมาไม่ขับแต่ถ้าดื่มได้นะครับดื่มได้แต่เมาไม่ขับนะครับนะก็ขอให้เล่นน้ำกันให้สนุกนะครับสำหรับสงกรานต์ในปีนี้นะครับก็ เอาละ รอบสุดท้ายเรามาสาดน้ำเอาละมา รอบสุดท้าย ฟิว มาโอเคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันทุกคน สงกรานต์นี้เล่นน้ำกันให้สนุกนะครับ บ๊ายบาย